สวัสดีค่ะ พบกับปิกกี้เพอร์เฟกค่ะนะคะ วันนี้จะมาทำการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักลูกค้ากันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อสรศักดิ์ครับชื่อเล่นชื่อเดี่ยวครับ
พี่สรศักดิ์ชื่อเล่นชื่อเดี่ยวนะคะค่ะ
ครับผม
พี่เดี่ยวค่ะ วันนี้พี่เดี่ยวมาซื้อรถรุ่นไหนที่ Perfect คะ
Toyota Fortuner ครับ
Toyota Fortuner นะคะ พี่เดี่ยวค่ะ รถสวยถูกใจไหมพี่
ถูกใจมากครับ
เหมือนที่ดูไว้เหมือนที่ปิกกี้ส่งให้ในรูปไหม
ครับเหมือนครับ
เหมือนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่เดี่ยวเดินทางมาจากไหนคะ
อ๋อมาจากแพร่ครับ
มาจากจังหวัดแพร่เลยนะคะพี่เดี่ยวรู้จักร้านรถ Perfect เราได้ยังไงคะ มาไกลขนาดนี้
ก็ดูในเพจนะครับ
ดูในเพจนะคะ
ครับผม
แล้วก็ติดต่อเข้ามาในแชทเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วสอบถามข้อมูลนิดนึง พี่เดี่ยวประกอบอาชีพอะไรคะ
อ๋อตอนนี้รับเหมาก่อสร้างครับ
ค่ะ อันนี้นะคะพี่เดี่ยวนะคะ ประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ เป็นอาชีพที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ กลัวว่าจะออกรถไม่ได้นะคะ กลัวว่าจะออกรถยากนะคะ วันนี้พี่เดี่ยวการันตีแล้วนะคะ รับเหมาก่อสร้างวันนี้มาออกรถแล้วนะคะ แล้วเป็นไงบ้างคะพี่ขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยครับ มีเจ้าหน้าที่บริการถึงหน้างานเลยครับ
ค่ะ ของที่ Perfect นะคะ มีบริการนะคะ เซ็นให้ถึงหน้างานเลยลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านนะคะ แล้วรอผลใช้เวลาในการรอนานไหมคะพี่
ไม่นานครับแค่2 วันเอง
2 วันนะคะ อาชีพรับเหมานะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้ผ่านภายใน 2 วันนะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้มีค่าใช้จ่ายในการออกรถไหมคะพี่
ไม่มีครับไม่มีเลยสักบาทเลย
ไม่มีเลยสักบาทนะคะ ตามโปรโมชั่นที่เราลงไว้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ 100 บาท แต่ว่าตรงนี้ก็คือเรา มีประกันแถมให้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับมีประกันด้วย
โอเค แล้วพี่เดี๋ยวเป็นได้สิทธิ์เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะคะ แล้วก็ อยากให้พี่เดี่ยวฝาก เกี่ยวกับ ความรู้สึกนะคะ ของที่มีต่อปิ๊กแล้วก็ร้าน Perfect นิดนึงค่ะ
อ๋อเขาบริการดีครับมีอะไรช่วยบอกช่วยอันนี้กันบริการดีมากครับ
ค่ะ มีเพื่อนมีญาติจะแนะนำมาซื้อรถที่นี่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับมีเพื่อนก็จะแนะนำมาให้มาซื้อที่นี่แหละครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่เดี่ยวมาก ๆ เลยนะคะ เดินทางไกลมาจากจังหวัดแพร่เลยนะคะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจมาซื้อรถที่ Perfect ขอให้พี่เดี่ยวเดินทางกลับบ้านนะคะ โดยปลอดภัยแล้วก็ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะพี่ขอบคุณมาก
ครับผม
ๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ